Drop it. Yeah.
ไม่
โอ๊ตนะ
ไอ้บิชโอนไงโอ๊ตที่มันไปด่าพี่เอกอะที่มันไปด่าพี่เอกแล้วโดนคนด่า
โอ๊ตนะ
มึงไปดูตรงฟาคายดิ
ไอ้บิชอนแม่งใครวะ
มึงไปดูตรงฟาคายของพี่เอกเว้ยมีคนด่า ไอ้บิชโอ๊ตไปด่าพี่เอกเว้ยแล้วมันโดนคนด่า
เฮ้ยโอ๊ตร้องเพลงให้ฟังหน่อยโอ๊ตนะโอ๊ต
ไม่เอาตอนนี้กูไม่มีอารมณ์ละ
เฮ้ยโอ๊ตนะขอเพลงหนึ่งโอ๊ตโอ๊ตขอเพลงหนึ่ง
แม่ อย่าเลย
เฮ้ยโอ๊ตขอท่อนหนึ่งก็ได้ขอท่อนหนึ่งหรือเพลงหนึ่งนะโอ๊ตนะขอร้องนะ
อ่า
นะโอ๊ตเราขอเหอะนะ
งั้นแป๊บนึง
เฮ้ยโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตวงเราจบแล้วจบแล้วใช่ปะ
จบแล้ว
ใช่ป่ะเลิกแล้วใช่ปะ
ก็ปีหน้าโฟโต้ไม่อยู่แล้วอ่ะจะทำไงอ่ะ
อ้าวโฟโต้ไปเรียนไหนวะ
เลิกแล้วใช่ปะเลิกแล้วใช่ปะโต้ โอ๊ตโอ๊ตเลิกแล้วใช่ปะ
มั้ง
เย้วงลบแล้ววงลบแล้ว
เออโอ๊ตเอ้ยโอ๊ตร้องเพลงให้ฟังหน่อยนะ
ปัญญา อ่ะเออเออ
โอ๊ตพ่อ
นะนะขอนะโอ๊ตขอสักนิดนึง
เออเออ
โอเค
เกินในวันนั้นฉันเอง ที่เป็นคนทำร้ายเธอทำเธอเจ็บช้ำเสมอพอละ
<laughs>
โอ้ยอะไรวะ
โอ๊ตเมาเปล่าวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะใครอยู่ในคอบ้างวะ
มาเนี่ย
มีเรามา
โอเคยังดีมีแค่นี้
แล้วก็อัดเสียงไว้แล้วเรียบร้อย
เฮ้ยโอ๊ตเฮ้ยโอ๊ตขออีกท่อนนะเฮ้ยโอ๊ตเพลงมัน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอ๊ตเพลงมันมีพลังมากโอ๊ตเพลงมันมีพลังมาก
พลังปีอะไร
อะไร
โอ๊ตนะเอ้ยโอ๊ตขออีกเพลงหนึ่งโอ๊ตขอเอาเพลง
ทำให้พวกเรายังยืนอยู่ต่อไป
นะโอ๊ตนะขอร้องนะโอ๊ตขอร้อง
โอ๊ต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 กูแยกวงกันนะเว้ยกูเปลี่ยนจาก Banana เป็น Banana Split
<laughs> เฮ้ยโอ๊ตนะขออีกเพลงหนึ่งโอ๊ตขอท่อนหนึ่งพอโอ๊ตขอท่อนเดียวพอนะโอ๊ตนะ
เออช่วยเลย
นะโอ๊ตท่อนเดียวพอเนาะโอ๊ต โอ๊ตท่อนเดียวพอ
ซัฟไฟเออร์คือใครวะ
โอ๊ตโอ๊ตโอ๊ต
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ท่อนเดียวท่อนเดียว
โอ๊ตโอ๊ตเล่น Left 4 Dead กัน
โอ๊ตโอ๊ตหาเพลงอยู่
เฮ้ยโอ๊ตเร็ว
อ่านเพลงหน้าคุณอะมาร์ท
โอ๊ตโอ๊ตเล่น Left 4 Dead กัน
ๆโอ๊ตเร็วๆโอ๊ตเร็ว
เฮ้ยโอ๊ตมึงมี Left 4 Dead ไหมเนี่ย
มีก็แย่แล้วเจ้าก็รู้อยู่คอมกูเล่นเวิร์มยังดับอย่ามาอะไรกันเลย
ๆเบอร์มันดับโอ้โหเล่น
เปิดเว็บพอนกระดาษ
<laughs> เฮ้ยโอ๊ตนะขอร้องนะโอ๊ตร้องเพลงอีกเพลงหนึ่ง
อาจารย์รู้ป่าวว่าคอมโอ๊ตเปิดเว็บพอนดับ
เงียบ เงียบ
นะโอ๊ตเออโอ๊ตอีกเพลงหนึ่งพอ
เดี๋ยว
อ่ะขอเพลงแบบพอๆเลยเอ้ยโอ๊ตขอโอ๊ตขอลูกอมไหมขอลูกอม พอๆเลย
อ๋อวันนี้
ไอตอนเช้า
โอ๊ต
ตอน
ที่ลอง
ขอลูกอม
เช้า
ให้มาร์ทฟังอะ
โอ๊ตขอลูกอมโอ๊ตโอ๊ตขอลูกอม จบเพลงนะจบเพลงจบเพลง
เขา รู้ว่าตอนเช้าเสียงเขาโคตรแหบพี่วินบอกว่ามาร์ทมึงตายแล้วเหรอ
ปาก
อืม
เสียงเขา
เฮ้ยโอ๊ตลูกอมโอ๊ตลูกอม
อ๋อเออ
เสียงเขาโคตรแหบอ่ะ
แล้วโอ๊ต โอ๊ตแล้วใครเป็นคนบอกว่าไอ้นี่วะใครเป็นคนบอกว่า ใครเป็นคนบอกว่ายุบวง
ไม่รู้ก็เห็นก็ถามพี่วินว่าจะซ้อมไหมพี่วินบอกวงก็จบแล้วก็ไม่ต้องซ้อมแล้ว
จบแล้วคือทานโชว์จบแล้ว
ไม่รู้
เพราะว่ากูมีคนในนี้แล้วไงกูอะมือกลองลองก็ได้ไม่แล้วแต่แล้วหม่อนอะเข้าวงแทนแองเจลิก
เออแล้วไอ้โฟโต้มันไปไหนวะโอ๊ต
ไปหาซี่หยางสถานีเข้ามา ไปเมืองจีน
สีอย่าง เรียกสีอย่างไปหาซียุน
<laughs>
ซี่หยาง โอ๊ตโอ้ย
โอ๊ตเอ้ยโอ๊ตลูกอมแล้วโอ๊ตโอ๊ตนะ
โอ๊ตโอ๊ตบอกไม่เอา4 ทุ่มแล้วฟันเดี๋ยวฟันผุ
อะไรของมึง
ผูอะไร
พูอ๋อขี้มุกเลยมึงเนี่ยเจ๊
มุกเอาไว้ให้คนโง่ถามว่ามุกอะไร
โอ๊ตเร็วๆจะเสร็จแล้วโอ๊ตอ่ะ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 โอ๊ตมาแล้ว
โทรรัวโทรรัวโทรทำไม มันไม่รับอย่าไปยอมมัน
อยู่แล้วอยู่แน่นอนแน่นอนเราทำด้วยกัน
เอามางั้นกูก็ต้องอยู่วงมึงอันนี้หลังจากนี้
มึงไปไกลกูไม่รับมึง
เออว่ะกูอยู่วงมึงก็ได้นี่หว่าปีหน้าชานโชว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงอะ Talent Show High School แต่กูอะ
ได้
โอเค
กูทาน
อยู่ดี
นะครับ
โชว์ใส่มึงกูทานโชว์ของมึงก็ได้เว้ย
จบละโอเค บ๊ายบาย